ก็มีกับเห็นก็เห็นกับเห็นโอ้หมดแล้วทุกคนอ้าวพระจันทร์ก็นอนนี่ไก่ออกมาหนองยังไม่ว่าจะคนซะนะเขาซาลีไปใส่สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะขออนุญาตต่อจาก อี พี ที่แล้วเนาะเพื่อบางแก้วกันเพื่อว่าเดี๋ยวนี้มาฮอดแล้วฮอดทางเข้าหมู่บ้านพี่น้องพอต้องเรื่องเนาะนี่ก็คือขั้วคุ้นเคยสภาพที่คุ้นเคยคือสภาพในนี้บ่มีอย่างน่ะแล้วก็ห่าวขั้นกลางเนาะมันก็มีความเสี่ยงอยู่เนาะแต่ว่าก็ผู้ที่สายสัญจรไปมาก็จะลืมเคยแล้วเนาะน้ำก็เริ่มใสแล้วเพราะว่ามันเริ่มจะเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะน้ำใสขึ้นมาแล้วตอนนั้นก็น้ำเต็มนี่ทุกคนจะพาทุกคนเข้าไปให้พี่น้องพอตัวเรื่องเราไปเนี่ยเนาะจะได้เจอผ้าเด้เดี๋ยวเขาไปรุ่นกันเป็นต่อไปเลยมาแล้วเดี๋ยวก็จะพาทุกคนเข้าไปไปเริ่มทางเริ่มเริ่มสบายขึ้นมาแล้วเนาะอ่าเข้าเขตแล้วไปเจอลุ้นนำกันว่าที่ได้เจอพ่อเด้เนาะเขาแกก็ตื่นเต้นบ่ได้เจอบุญรอดเดินหรอเป็นช่องทิศแล้วที่เนาะแล้วไก่นั่นโลมามาแต่เที่ยก็ไม่ค่อยเจอเพราะเขาป้าไปจนเติบลุ้นนำกันว่าจะได้เจอพ่อเด้ได้เจอคนกันที่ว่าเป็นการโชคดีของเราแกจะได้เจอทุกคนโอ้ทางนี่แห้งดีแล้วเนาะว่าสบายแล้ววันเนี้ยโอ้เขาเคสแล้วเนี่ยบุญนำเฮ็ดไปบ่ติดคิมขี้ยาสนี่เขาจำมาทิมขี้ยาสนี่เนาะตัวนี้เนาะเออเอาแค่ อ่าวันเป็นเคยเข้าวันนี้เราสบายหูสบายตาของบ้านนะ เย็นไปสั่น อ้าวว่าน่าไปสิละ ถ้ามีกับเห็นถ้าเห็นกับเห็น โอ้หมดแล้วทุกคน อ้าวพระจันทร์ก็นอนนี่ ไก่ออกมาหนองยังไม่ว่าจะคนซะนะ เอาซาลีไปใส่ เอาให้เป็นตัวแมว ตัวแมวอยู่นี่ โอ้ หมูเพ่นพาไปใส่หมดเลย คือว่าเงียบแทะ มาเบื่อกลับไปเบิ่งส่วนครัวท้าก่อนซะนะ เนาะ โอ้เพื่อนมาจากคนอันนี้สีให้หมดรถ รถเขาจะไปแซ่บมาวะ โอ้แพงนี่ลมแล้ว โอ้บุดำบุหูตีเนี่ย สันกะเพื่อ เราท้าเขาเจ้าเนาะบางเกี่ยวจะข้อ อ่านมาเบิ่งส่วนท้าก่อนเนาะพอบุเห็นไพ่เทื่อตอนเนี้ย บ่ว่าบุดำเขาเจ้าเอาไปหนองหรือบ่ บ่บ่เห็นรถอันน่ะบุญนำกับรถเช่านก เนาะ เดี๋ยวดังค่อยโทรหาบุญนำตึม ครับส้มมานะเอาต้นมะพร้าวนี่คือว่าจะออกเรื่องใต้เหรอวะเป็นจะได้เนาะ เห็นแต่พ่อเฒ่าจันนอนๆคนเดียว โอ้มะฮุงออกดอกแล้ว นี่ เกี่ยวกับห้าฮอตเนาะแล้วก็ บ่เห็นเขาอยู่ <laughs> เดี๋ยวเขาบ่อยู่แล้ววะ เดี๋ยวเอาไปนอกน่าจะไปนอกไล่กว่าบุญนำน่าจะหาไปซื้ออันใดอันหนึ่ง เราหันเข้ามาเถอะ โอ้เป็นกินไล่อันแท้มะเขือเนี่ย แสดงว่าพอดีแล้วสันติกับมักแต่มะเขือเลย โอ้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 คนไหนง่ายเลยเริ่มง่ายละ ว่าเป็นไล่โอ้ทุกคน นี่ เป็นไล่เลย เป็นทุกต้นเลย ส้มนิดอันนี้เป็นซี่ซี่ม่วง ซี่อันนี้เนาะเออเนาะซี่ยังซี่ม่วงเลยเนาะแต่ก็สีข้าวฮั่น วันน่าแซ่บเลยมะเขือเนี่ย โอ้นี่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  เบิ่งเบียร์มันคงง่ายกว่าบ้านเดี๋ยวง่ายไปปลูกกันนะ แต่มะข้าวนี่คือว่าเป็นเป็นซี่นั่นเนาะ สิตายบ่สิคืนน่ะ โอ้มะเขือเป็นไร่เลย เป็นฮอตต้นอยู่พี่ อืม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  นี่มันมากยังเนี่ย มักบวบ สิได้ผมเห็นมากมัน เก็บกินแล้ววะ เห็นแต่ดอก นี่เนาะ โอ้น่าจะเก็บกินละ เก็บกินจำนวนนึงแล้วไปป้องมาเติมเนี่ย โอ้มาครัว โอ้เห็ดนั่นแบบนี้ ใส่ปูผักยังเนี่ย โอ้บัวผักเทียม นี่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  บัวผักเทียม เป็นแล้วแพนนะ อันนี้น่าจะเป็น ผักสีหรือผักหอมเนี่ยโอ้เพิ่นแบ่งเฮ็ดแบ่งแบ่งแบ่งเฮ็ดเป็นทีละอัน แต่บางทั่วนี่นั่นล่าเราได้เนี่ย เป็นล่าเหรอ นี่เนาะบางฝักก็จนแก่แล้วดิเนี่ย นี่ โอ้เป็นลายเออ แก่ก็ไว้เฮ็ดแนวเนาะตอนแก่บ่ได้กินก็ไว้เฮ็ดแนวไว้เฮ็ดแนวปลูกบัดหน้า โอ้อุดมสมบูรณ์แล้วของของอยู่ของกินเนี่ย ผักเผือกเนี่ยเนาะ นะ เราก็งามเลยเป็นแล้วก็เป็นสอนต่อสอนต่อมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นมา จะซ้ำมันจะหมดอายุของต้น บักบงเรื่องมันเหรอ มันแก่เนาะ แต่ลกเอาเราปลูกมาอีกกินต่อ โอ้อ่อยยังไงเต้วะเนี่ย สุมอ่อยบนนำคนปลูก คือบุยผู้อยู่เนาะเว้ย <laughs> ขึ้นบอกกี่แก้วสิมาเสียเที่ยวแล้วว่ะ โอ้ เท่ามีกับเท่าแพทย์กับบุยู ขึ้นไปซ้ายไง เออให้พระจันทร์เอาขนมพระจันทร์กัน ให้พระจันทร์ยันเนี่ย เราอยู่กับพระจันทร์เนาะ ซื้อขนมได้ซื้อ มะกล้วยได้ นี่ นี่มันไม้นะฮะบนนำไม้เซลฟี่ กล้วยบือบนเมียนในเมียนสนี้เลย นี่มะกล้วยนี่ให้กัน มีเท่าเพชรได้ เขาไม่เท่ามีไงมีแว่นนี่นี่ไม่เท่ามีเอ้ยเขาไม่เท่าเพชรลูกเขาไม่เท่ามี แว่นกับวี่ซื้อมาให้เรา ปะนี่ก่อน เรามาก่อนแยกนี่ให้ไปเท่ากัน ขนมแบ่งกันหลายคน ปัดเจอหลายคน แต่ตอนพุ่นมาน้อยแท้ก็ให้นั่นเนาะบ่ฮู้ว่าเพื่อได้ดีแต่บ่เพิ่นเพื่อ กูเขาจะไปใส่ ให้พระเจ้านอนนั้นเดี๋ยวจะปลุกเรา จะน่าจะปลุกเราแต่ว่า ตอนน่าจะตื่น เก็บนี่กันแบ่งกัน เล็กละน้อยหลายคนเนี่ยเนาะ พระเจ้าเนี่ย อืม พระจันทร์ <laughs> สบายดี
สบายดี
สบายดีโอ้สบายดีเนาะบ่เจ็บบ่ไข้ที่เดี๋ยวนี้
จ้ะ
เอาอันนี้ขนมกับเดซุป ผู้เฒ่าได้ซุปยา เออ สองอันเข้าไปซะหมด นี่ นี่ เข้าไปซะหมดแล้ว
เข้าไปพุ่น
นู่นน่ะ
นู่นเขาไป
แพทย์เด้
แพทย์
อีแพทย์เด้ไม่เท่าแพทย์เด้
อ๋อแพทย์
เออบ่อยู่หั่น
อืมอยู่หัน
บ่อยู่ บ่เห็น
อ้าวก็อยู่หันแน่
ไปมาเมื่อกี้บ่เห็นเด้อนะ
อืม
เห็นแต่แมว รู้ล่ะเขาห้องน้ำเหรอเนาะ เออ เจ้าอยู่นี่ผู้เดียว นั่งบนเทือนนะเนี่ยทุกคน เรียบร้อย โอ้เราอยู่นี่คนเดียว อืม เพื่อนไปไปบ่อื่นหมดเนาะเนาะ
นั่งไปปุ่นละ
จะจะบ่ไปมันเข้านี่
เนาะ
เออ เราก็บ่นั่นแล้วดีแล้วเนาะใครเป็นยังก็ดีแล้วเนาะ
ใครนี่
โอ้สาวจัน <laughs> กินข้าวเช้าแล้วนี่กินข้าวแล้วกินกับยัง กินข้าวกับยัง
เอาตีหมัก
กินมักทั่ว
อืม
<laughs> ตำตำมักทั่วติ นี่มักมีก็มีฮะเนี่ยมีเนาะบักก็ไล่เนาะเขาจะบ่ปานใดแล้วกินลึงกินกินดุแล้วเนาะ โอ้ทุกคนมีแต่พระจันทร์อยู่นี่คนเดียว เท่ามีกับบ่เห็นเออไม่เท่าแพทย์กับบ่เห็น ซาลี่กับบ่ซาลี่กับบ่เด้ ซาลี่เด้
อืม
อีลี่เด้
นี่
บ่อยู่ บ่เห็น
ไปอยู่พุ่นเขาไปซื้อนี่
เออเข้าไปซื้อกินที่พุ่นอืม โอ้บ่เห็นพระเลย โอ้เบิ่งกะเดี๋ยว มากับเบิ่งไกลต่อพระจันทร์ โอ้เนี่ยเอาขึ้นมาแล้วน่าจะบ่มาบ่ได้แล้วปะเนี่ย โอ้เฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตได้ทุกคนเด้อ พาทุกคนไปเลาะเบิ่งนี่ก่อน เราเข้าจันทร์คนเดียว นี่ตะนางขึ้นสูงแล้วเนี่ยโอ้ไก่บ่ออกมาแล้ว โอ้คักแล้วสนะ เป็นรถตะนางหมดแล้ว โอ้ทางน้ำเอามาใส่พี บ่ได้มาโดนเติบกะเป็นวานสลีฮะเอาไก่บ่กินเนี่ย โอ้มันเกี่ยมไปหลายอันอยู่เนี่ย นี่ บนไส้มี สลี โอ้ปาไปนี่เลยมันตดลงเลยนี่นี่นี่เวลามันมืดมันจะเรียงแบบนี้เนาะ น้ำก็คือกัน นี่เป็นทางไข่เพิ่นตึงเนี่ยโอ้เพิ่นเอา ผ้าห่มมาใส่ผ้าห่มเก่า เนาะ เกี่ยวเขาไก่ไข่ เนี่ยไก่โอ้มันกระขอบหู นั่นนั่นนั่น มันเอานั่นเลย เอาไปเอา เอาผมก่อนมาละ โอ้ทางน้ำเพิ่นมาปะไว้นี้ ต่อทางน้ำไป โอ้ เอาเอามันสมัยนี้ รับมันก่อน เดี๋ยวมันจะเอาไป เดี๋ยวมันเอาไปดอกไก่ว่าให้ อย่างไก่ มันนอนอยู่โกนนี่ได้ทุกคนคักคักเนี่ยโกนไม้นี่เป็นประโยชน์ได้ โอ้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  เดี๋ยวตรงช่วงใส่เราเป็นเท้าแพทย์ไปใส่แหละเนาะ บ่เห็นเรา เดี๋ยวจังหน่อยท้าเรามาก่อนเนาะ เบิ่งหน่อย เอาทุกคนเนาะที่ว่าคลิปนี้กัน <laughs> อีดังท้าเป็นเท้าแพทย์กับหลายๆคนก่อนบ่ฮู้เขาเจ้าไปใส่ เนาะมาฮอดอยู่แต่บ่เห็นคนเราค่อยรอลุ้นเนาะว่าเขาเจ้าอยู่หรือบ่คันบ่อยู่บ้านแก้วก็สิได้กลับแล้วเนาะมีผู้อยู่ดำเด้ คันอยู่ก็โอเคเนาะอ่ะเราลุ้นต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็สิรีวิวทุกคนได้เห็นคร่าวๆคือนั้นก็เนาะมาฮอดแล้วก็บ่เห็นไผ เป็นอันนั้นแหละเนาะอ่ะอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้บ่าวแก้วขอลาไปก่อน สบายดี